สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้ 1 คันครับ มาชมตัวนี้ครับกับ VIP สุดหรู Cefiro นะครับ เครื่อง 2.0 auto นะครับ คันนี้ปี 2003 รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ สีเคลือบเซรามิกมานะครับ 90%สวยๆเงาๆฉ่ำๆแบบนี้นะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ 85,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่ท่าม่วงนะครับ กาญจนบุรี โทรเจรจาสอบถามนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ คันนี้เพิ่งวางเครื่องใหม่มาประมาณ 6 เดือนนะครับ ใช้กันได้อีกยาวเลยครับ สุดคุ้มแน่นอน เครื่องเดิมตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นนะครับบล็อกเดิมนะครับ รถสภาพสวยๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์และคันนี้ก็ติดแก๊ส LPG นะครับ ติดระบบของ Energy Reform มาอีกนะครับ คุ้มมากๆนะครับ ภายในก็เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเลยนะครับคันนี้ นี่นะครับ ใครที่เข้าใจนะครับ ทั้งวางเครื่องใหม่ ทั้งได้แก๊สของ Energy Reform นะครับ สุดคุ้มแน่นอนนะครับ 85,000 บาทนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ายางใหม่อีก 4 เส้น ช่วงล่างนิ่มๆหนึบๆครับ โช้ค RS นะครับ รถสวยทรงหรูน่าใช้นะครับ ใครที่ชอบเซฟิโร่นะครับ คันนี้จัดไปสุดคุ้มแน่นอน โทรเจรจานะครับ รถอยู่ที่ท่าม่วงกาญจนบุรี รับประกันการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน รถสวยทรงหรูกว้างขวางนั่งสบาย เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแล้วก็ประหยัดนะครับ ติด LPG มาแล้วนะครับ เครื่อง 2.0 ออโต้ แก๊ส LPG นะครับ ดูสีนะครับ เคลือบเซรามิกมาให้นะครับ ประมาณ 90% นะครับ สีสวยเต็มคัน เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ยางใหม่อีก 4 เส้น โอ้โห คุ้มแน่นอนครับ คุ้มแน่นอน เครื่องวางใหม่ด้วยครับ ใครที่เข้าใจนะครับ คุ้มมากครับ ทั้งระบบแก๊ส ทั้งวางเครื่อง ทั้งสีสวยระดับนี้นะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ ใครอยู่ใกล้กาญจนบุรีนะครับ ไปชมไอเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ ผมการันตีการจัดส่งให้ทั่วไทยครับ รับประกันได้รถแน่นอน ถ้า โอนจองแล้วไม่ได้รถนะครับ มาเก็บเงินคืนที่แอดมินได้เลยครับ รับประกันการโอนนะครับ รับประกันการจัดส่งนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรเจรจาสอบถามด้วยนะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับ สภาพนี้ราคานี้ คุ้มมากๆนะครับ ระบบแก๊ส LPG นะครับ ประหยัดครับ เครื่อง 2.0 ขับนิ่งๆลอยๆไหลๆไปเลยครับ ทางไกลยิ่งสบายครับ โอ้โห คุ้มมากๆนะครับ ใครเคยนั่งนะครับ จะบอกเลยว่า หนึบนิ่มเงียบแน่นอนนะครับ สภาพนี้ราคานี้นะครับ โทรเลยนะครับไลน์ได้ โทรได้ ขอรูปเพิ่มได้ ขอคลิปได้นะครับ รับประกันการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ใครอยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง การันตีให้เลยครับว่าถึงบ้านท่านแน่นอน พี่คนนี้คัดและเช็คเซฟิโร่แบบเน้นๆนะครับ ไม่สวยไม่ส่งต่อ ไม่สวยก็ไม่หามาขายนะครับ หา สวยๆเท่านั้น และมาเก็บงานอีกนะครับ นี่ครับ ไฟส่องสว่าง ขึ้นลง4ประตูครบ ไฟเพดาน3จุด สวยหรูกว้างนั่งสบาย เบาะคู่หน้าก็สบายครับ เบาะใหญ่ๆนั่งนุ่มๆ ขับไกลๆนี่แจ่มเลยครับ แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าด้วยครับ ขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังนะครับ รถสวยมากๆนะครับ สภาพนี้ราคานี้นะครับ ภายในงามๆ ภายนอกก็งามประวัติก็ชัด รายงานตรงไม่มีหมกนะครับ ใครสนใจโทรเลยครับ ไลน์เลยครับ รับรองว่าคุ้มมากๆครับ ดูสีนะครับ สวยๆเลยครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ